ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชามารื้อบ้านพื้นมะค่านะคะ แล้วเดี๋ยวนิชาจะไลฟ์พื้นมะค่าให้ดูนะคะ อันนี้อันดับแรกเราจะมาไลฟ์ขายบานเฟี้ยมนะคะ บานเฟี้ยมหน้าถังนะคะ ซึ่ง เป็นไม้แผ่นเดียวนะคะ เป็นไม้เต้าแผ่นเดียวนะคะ บานเต้าแผ่นเดียวจะอยู่ที่หน้า11นะคะสำหรับไม้แผ่นเดียวนะคะ ส่วนถ้ารวม ทั้งหมดนะคะ รวมขอบด้วยก็จะอยู่ที่หน้า17นะคะ ลูกค้านะคะ หน้า17มีทั้งหมด6บานนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ รวมทั้งหมด6บาน สภาพเดิมๆเลยนะคะ สภาพเดิมๆคือสวยมากนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ นี่นะคะ สวยงามเลยนะคะ6บานนะคะ ความสูงจะอยู่ที่1.90 เมตรนะคะ ลูกค้านะ1.90 เมตรค่ะ6บานนี้ นิชาจัดไปแบบถูกๆเลยนะคะ ขอ 15,000นะคะ ลูกค้านะคะ ราคานี้ถูกมากๆนะคะ ลูกค้า ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้า หน้า17นะคะ หน้า17แล้วก็ตัวเต้าบานเดียวจะอยู่ที่หน้า11นะคะ ลูกค้า รวมกรอบด้วยก็คือ17เนี่ยนี่อันนี้ตัวเต้าอย่างเดียวคือหน้า11นะคะ ลูกค้านะคะ สภาพคือใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาไปดูข้างในนะคะ นี่นะคะ สภาพเขาคือใช้งานได้ปกติเนาะเรามาดูข้างหลังกันนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นไม้แผ่นเดียวนะคะ ลูกค้า ไม้แผ่นเดียวแบบไม่จกตานะคะ ลูกค้านะนิชาขายของ คือ คำไหนคำนั้นนะคะ แผ่นเดียวก็คือแผ่นเดียวนะคะ ไม้เพาะก็คือไม้เพาะนะคะ ลูกค้านะคะ อันนี้ สักทองเก่าเลยนะคะ หน้าถังบานเฟี้ยมสักทองเก่านะคะ6บานนะคะ 15,000นะคะ ลูกค้าถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ทักกันมาเลยนะคะ ลูกค้านะคะ 0640071199 นะคะ เบอร์เดิมนะคะ แม่ค้าคนเดิมนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดแบบ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าของไม่มีจริงนะคะ คือ นิชาจะ มีหน้างานจริง แล้วก็มีไม้มีหน้าร้านจริง ๆ นะคะ ลูกค้านะ หน้าร้านนิชาจะอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้านะคะ 0640071199 นะคะ ลูกค้านะ รีบโทรมาด่วนๆนะคะ ชุดบานเต้า ไม้แผ่นเดียวอย่างนี้ค่อนข้างหายากนะลูกค้า ส่วนมากเขาจะเพาะนะคะ ชุดนี้ก็คือเป็น บานเก่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่ายายแกอายุประมาณ 80ได้แล้วนะคะ เจ้าของบ้านนะคะลูกค้านะคะ ยังไงก็รีบทักมานะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ